จ้า แรงนะแรงนะโอ้โอ้โอ้ ก็เสียแฟนเหมือนกันแฮะ ก็แรงอยู่นะ เออ หรือเปล่า ยิงยัดหน้าเลยเนี่ยโอเค ผมว่าถึงนะ นี่ไง โอ้เล่นยากพอควรเลยนะดูนะ อ้าว ได้อยู่ แต่ว่า อะไรจะเข้าฝั่งโน้นนะ โอ้คนแทงพ่อเหมือนเพื่อน ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านทุกที่ที่ดูคลิปนี้อยู่ฮะกลับมาผม Aszen Charis กันอีกเช่นเคย วันนี้ก็ลงแรงกันต่อพอดี Zata หลุดมานะ ก็ต้องเล่นซะหน่อย Zata เป็นฮีโร่ที่ผมค่อนข้างถนัดเลยนะ แต่ว่าไม่ค่อยเล่นบ่อยเพราะมันโดนแบน แล้วก็คือไม่ได้เล่นมานานด้วยมานานแล้วด้วยก็คือผมย้ายตำแหน่งไป จากเมื่อก่อนที่เล่น roam เป็นหลักตอนนี้ย้ายมาเล่นป่าเป็นหลักแล้วกับ fighter ก็ roam ก็ป่านั่นแหละ ก็คือผมเล่นป่าเป็นหลักตอนนี้ก็คือไม่ได้จับตำแหน่งอื่นเลย mage กับ carry นี่แทบไม่ได้จับเลย Zata นี่แล้วใหญ่ก็คือไม่ได้จับเลย <laughs> งั้นก็ตัดเข้าไปสู่ในเกมกันเลยดีกว่านะ บางทีการที่เขาออกก็ไม่ได้แปลว่าเขางงแงนะ เขาก็อาจจะแค่เน็ตหลุด โอ้โดนโอ้ไม่โดน <laughs> สรุปจะโดนหรือไม่โดนแต่ว่าด้านบนก็มีอีกตัวหนึ่งเห็นแวบๆนะเมื่อกี้ ใช่ปะวะช่วยไหมไม่มี โอเคมันแฟดละมันเสียแฟดเหมือนกัน ย่อ แรงนะแรงนะโอ้โอ้โอ้ ก็เสียแฟดเหมือนกันแฮะ ก็แรงอยู่นะ เออ สวย ก็ไม่ใช่จะเบาๆอะนะ อันนี้ nerf มาแล้วจริงๆเหรอเนี่ย เดี๋ยวต้องรอดูตอนบินนะจะบินขึ้นหรือเปล่า ตอนนี้ยังพูดได้ตอนนี้ยังพูดได้แต่ตอนบินบินไม่ขึ้นนี่หาแตกไง ว่าตอนนี้เวล4ป่าฝั่งตรงข้ามกำลังเอามังกรฉันมี ulti อยู่นะเพื่อน แต่มันไปแล้ว หรือเปล่า บินยัดหน้าเลยเนี่ยโอเค โอ้กะจะบิน5 stack หล่อๆซะหน่อย ตายก่อน damage ก็ยังแรงอยู่เหมือนเดิมไหมแต่แค่มันเปิดป่าแล้วไม่ได้เฉย เมื่อกี้ถ้าบินแล้วก็บิน3ไปก็น่าจะบินขึ้น บินขึ้นแล้วได้ค่าอะไรงั้น แต่นี่คือแบบ เออ มีการดึงแบบนี้ด้วยแฮะ เพื่ออะไรนะ โอ้ ผมว่าถึงนะ นี่ไง โอ้เล่นยากพอควรเลยนะเปิดแมปไม่ได้เนี่ย เอาละแล้วผมจอกยังไงแฟตออก แต่มันวิ่งตามมา โดนสโลไม่นะแตกแล้วแน่ๆเลย ไม่น่ารอดไม่น่ารอดไม่น่ารอด แตกไพ่ ไม่น่าบินเลย แต่ว่าเพื่อนเลนบนก็เล่นสบายนะเพราะว่าดึงป่ามันลงมาได้แล้วป่ามันอะไรเนี่ยอะไรวะ วัด โอ้โหมันมีการเพลย์เมคแบบนี้เองหรือวะเนี่ย แต่ว่าเจ้านะได้พลาดแล้ว โอ้ไม่วะโอ้อ้าวอ้าวอ้าวชินไอชินไอไม่กอด เมื่อกี้ไม่เห็นใช่ไหมฮะโอเค โอ้โม เมื่อกี้ทำไมไม่ขึ้นนะ <laughs> ฉันรู้สึกว่ามุมนั้นมันควรจะบินขึ้นสิ ช่างมาเถอะ โอ้ ต้องรอไฮยาเตะมีของก่อนนะ ตอนนี้บินผมมาแล้วอาจจะบินเข้าได้ บินแค่3เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามไม่มา เฮ้ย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 อะไรมันจะขนาดนั้นวะน่า ถ้าโดนดึงนี่แตกเลยนะ แม่อันตรายจริง ได้เอกันเยอะมากเลยนะแต่ว่าเรารู้สึกว่า มันจะเยอะเกินไปหรือเปล่า ตายแล้วมั้ง ตายแล้ว ก็ ขอบคุณล้าง ที่ให้มา อ๋อฮายาสวยแต่ว่าโดนดึงก่อนเชี่ยช่วยไงอะ มันต้องอ้อมเข้ามาทางนี้ไม่คิวเลนไปแล้ว กลายเป็นกูแทงป้อมเหรอเนี่ยออกมาก่อน เชี่ยเสียแฟตฟรีแต่ว่าคิวเลนยังได้อยู่คิวเลนป่าตายไปสวย ไม่ได้หมดเลยเนี่ยยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยบินแค่จังหวะเดียวเองนะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวดูนะ อ้าวเฮ้ยช่างมัน ได้ดี นี่แหละคือพลังของ Zata ไงล่ะ โคเรกะ Zata ดะ ไม่ใช่รีเควียมแต่เป็น Zata งั้นเลย Zata กลับมาอีกครั้งหนึ่ง <laughs> อู้ ยีน่าเปล่ายีน่าเปล่าไม่มีบินนะไม่มีบินนะ อุ้ยแต่มันอยู่เยอะนะไม่เอาจริงนะ เมื่อกี้เข้าไปน่าจะตายคู่แล้วน่ะ โอ้ไฮยาเตะลึกไปเอ้ยทำไมแก๊กมายืนเดินติดหินตรงนั้นวะ โอ้แต่ตอนนี้โตโร่เข้าไปแล้วลึกมากลึกกันเหลือเกิน ลึกกันแบบไม่รอเลยไอเชี่ย OG วะเนี่ยไม่ใช่นี่มันเกม ROV โอ้โหไอเชี่ยป้อมนอกแตกหมดแล้วเหรอไอ้6 นาทีเองนะเนี่ย โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ เห็นแล้วกลัวดิเห็นแล้วกลัวดิเข้ามาได้ไหม กิน5 stack ออกมาดีกว่า เอาจริงเมื่อกี้ถ้าโจ๊กเกอร์มันแฟดขึ้นบนก็ไม่รอดนะผมเพราะว่าผมไม่กะจะตามต่ออยู่ละผมแค่จะต่อเลือดเฉยๆ เมื่อกี้มันใช้แฟดหรือมันใช้ ulti ใส่เพื่อนน่าใช้ ulti ใส่เพื่อนเนาะ ถ้ามองไม่ผิด ปล่อยให้หน้าที่ตีป้อมเป็นหน้าที่ของเพื่อนไปที่เป็น carry ซึ่งเราที่ตีป้อมไม่ค่อยจะแรงแต่ก็มี damage ตีป้อมอยู่จาก passive ขนนกบินได้ปิ้วๆนั่นเอง เข้าไปไม่น่าดี โอ้ นั่นไงจริงด้วยเข้าไปไม่น่าดี สไลด์ออกมาได้ความรวดเร็ว slow ไป เอ้ยแฟนมาเลยเหรอ โอ้โห อันนี้ผมพลาดอันนี้ผมพลาดผมน่าจะรอมัน hook ก่อนแล้วเอี้ยวตัวหลบ ช่างมันเถอะอุ้ยโดนเปิด map แล้วโอ้โดนทุบแตกเรียบร้อยเดอะแบกแตกแล้ว มันเปิด map โดนแก๊กฮกทีเดียวเองอะ เมื่อกี้โตโร่ไม่มีล้างเนี่ย ก็เลยพลาดไป แต่ก็ช่างเถอะตานี้ถ้าเกิดว่าไม่เล่นพลาดกันอีกก็มีสิทธิ์จะชนะอยู่ นะ โอ้ ต้องวิ่ง โอ้โหไม่ได้เหรอ แม่งบินไปก่อน ไม่เมื่อกี้บินติดกำแพง ใช่เมื่อกี้บินติดกำแพงแง่ๆ ไม่มีทางเป็นอย่างอื่นไปได้ใช่ไหมท่านผู้ชมกี้ผมบินติดกำแพงใช่ไหมถ้าผมมองไม่ผิด แต่ว่ามันจะอะไรมันจะห้าวปานนั้นวะนะ โอเค โอ้คนแทงป้อมเป็นเพื่อนออกมาก่อน กด cancel animation ออกมาเลยเว้ย คงจะต้องอย่างนั้นแล้วนะมันเหลือ5ยาแต่ว่าฝั่งตรงข้ามมันเป็นคลิกซี่ คลิกซี่ไอโฟนเป็นฉี่อะไรก็ไม่รู้โอ้ ไม่มี ulti ไม่มี ulti โอ้ ดาบตายหมดเลยเว้ย ยิงยัดได้ไหมไม่ได้ ยิงยัดนี่ตายไม่เกี่ยว ไปถึงผมน่าจะตาย <laughs> อาจจะดึงใครอ้าวดึงไม่โดน อ๋อตูดได้แล้วมีอะไรอ่ะ มีอะไรตามต่อไหมล่ะ โอ้ ก็มีแหละ บินลงด้านล่างยากมากเลยนะ โอ้แฟดบอกเลย เอ้ยตาย แตก ตอนนี้ damage ผมน่าจะพอแล้วนะโอ้ได้ไงวะ ได้ไงเนี่ย ก็น่าจะโดนรูด <laughs> ตายไปเลย โอเค ตอนนี้รู้สึกว่าเงินตามแล้วถึงจะเอาพลังแฝงรวยมาก็เถอะ พลังแฝงด้วยมาเล่นเงินเฉยๆเพราะว่า Zata เองก็ต้องการไอเทมพอควร เพราะว่ามันโดน nerf มาติดกันไม่รู้กี่ patch แล้วเนี่ย โดน nerf ตลอดไม่มีโดน buff เลยหรือเปล่า เท่าที่จำได้นะแต่ว่า ฝั่งตรงข้ามรู้สึกเหมือนจะพลาดแล้ว หรือเปล่าไม่ ได้ป้อมนี้ก็โอเคแล้วล่ะ ไม่ได้ เสียคนอีก สวยชิบหาย เอา object ไหม อุ้ยมากันเต็มเลย สไลด์ออกสไลด์ออก โอ้ยเกือบไอ้ยยังมีวิ่งตามอยู่เหรอเกินไปเปล่า โอ้โหได้อยู่เว้ย โอ้ คิวเลนถ้าเดินกลับหลังก็น่าจะรอด อะไรยีน่าคนเดียวโดดเดี่ยว โดนได้ป้อม จริงๆป้อมสองไม่ต้องไปกันป้อมสองไม่ต้องกันป้อมสองไม่ต้องกัน โอ้โตโร่เขารีบก็ว่าทำไมเขาถึงพุ่งไปป้อมนั้นก่อนแบบไม่รอเพื่อนเลย ผมก็ไม่ได้สังเกตเหมือนกัน อันนี้ผิดทั้งคู่นะผมก็ผิดเหมือน อาญาได้อยู่ เชื่อแต่ว่าแบบ ไม่ได้วะฝั่งตรงข้ามมันเริ่มมีของแล้วคือแบบไปตายห่ากันรัวๆเลย เชื่อให้แตกต่างกับโตโร่ ถึกเชียร์ตาที่แล้วมากๆจะโดนดึงเอานั่นน่ะ ไปออกกันแบบนี้มันได้หรอวะ โอ้เอามาก่อน จะรอดไหมวันนี้กูไม่น่ารอดแล้วล่ะตอนนี้คือแบบแตกแล้ว แบบโดนเข้าถึงตัวได้แตกเลย โอ้โห เชีย จะรีบไปตายกันทำไม <laughs> และถามอีกอย่างกูบินเข้าไปทำไม เมื่อกี้ไม่บินนี่น่าจะโดนด่านั่นน่ะ เก็บได้2คนนะแต่ว่าฝั่งตรงข้ามมันเหลือแต่ตัวตีป้อม โตโร่เขารีบเกินอะแบบเข้าใจร้อนมากเลย แล้วก็คือนะ แบบทั้งวงไฟอะตายหมดเลย อะไรงั้น โอ้ฮายาเตะแรง ยีน่าเข้าไปรัดมังกรได้ใช่ไหมได้เว้ย เอาละ ซานิดเอาไงเจอยีน่าเพิ่มเกาะกดตัวแข็งมาจะรอดหรือเปล่าไม่รอดนะฮะ โอ้โหโดนดักทั้งหน้าทั้งหลังแบบนี้จะรอดได้ยังไง แก๊กอยู่พุ่มนั้นนั่นไง มีบัตเตอร์ไม่ใช่บัตเตอร์ไฟไปได้เลยเนี่ย โอ้ไม่ถึง อ่ะสโลเข้าไป โอ้ตายอยู่ดี
An ally has been defeated.
ไม่เดินมาคู่กันแบบนี้มันอันตรายไปหน่อยหรอวะ อย่า ไปเลยคิวเล่น ฉันตามนายมาแล้วตามมาแล้วก็จริงแต่ตามมาแล้วไม่มีใครซ้อน กดแข็งตัวกดแข็งแม่น โอ้แตกอยู่ดี ไม่เป็นไรหายามารูดเอารูดไม่สุด ก็คืออะไรกันวะน่ะ จะทำอะไรจก โอ้โหไม่สุดสักทางนะ จะเข้าก็เข้าไม่สุดเข้าไปแล้วก็แตกคืออะไร ใจเย็นคิวเลน ไม่อยากจะเซ็นเซอร์บ่อย ช่องเราเป็นช่องใสๆนะท่านผู้ชม หรือว่าคำหยาบก็เยอะเหมือนกันนะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าไม่ชอบคำหยาบผมจะพยายามลดแล้วกันนะ รอป่าเกิดตีนขาดตีนขาดดิออก อะไรไม่ใช่ตีนโอ้ ช็อตนี้ฮายาเตะจะชมอยู่เลย ฮายาเตะตานี้คือแบบเอาเพซานิสได้เยอะมากเลยนะ น่าจะ2จังหวะแล้วนะ กับพวกตัว fighter อีกหลายๆตัว ยังลีน่าอยู่ประมาณนี้คือขอใช้สมาธิเฮ้ย ลากไม่เป็นไรยีน่าไป ต้องรอจังหวะตัวบางๆมันมาแล้ว อ้าวบินติดกำแพง เอาจบจัดเลยจังหวะเนี้ย ล้างดิไม่มีล้างเหรอโอเค ตามมาลึกเกินไปเปล่า
An enemy has been defeated.
ใครเข้าไปมั้งนะ ตายไปโดนบินตายไปหนึ่ง โดนทุบ ขอโทษทีนะผมต้องใช้สมาธิจัดๆเลยคือแบบอยู่ดีเกมก็ตึงเฉยถ้าไม่ไปโยน 3-4 จังหวะด้านตรงกลางนะก็คือไม่น่าจะตึงขนาดนี้นะ แล้วมันจะมีสิทธิ์จะแพ้ด้วยตอนเนี้ย ก็คือแบบแป้นสปอร์ตแล้วตอนนี้ ผมรู้สึกว่าการเสียเวลามาพิมพ์เรื่องไม่เป็นเรื่องนี่มัน ไม่ค่อยอยากให้ทำเท่าไหร่นะ คือแบบถ้าจะพิมพ์ก็พิมพ์สื่อสารให้มันดีๆหน่อยละกัน แต่พิมพ์ด่าฝั่งตรงข้ามก็ไม่ควรเหมือนกันนะ เพราะเขาเองก็ตั้งใจเล่น โอ้แต่ว่าไม่ช่วยจังหวะนั้นตายแน่ๆโอ้ช่วยก็ช่วยไม่ทัน อ้าวทันเหรอ อ๋อทันก็ทัน กลับไปตีกอสเลเยอร์แล้วขึ้นบ้านดีกว่า อ้าวฮายาอะไรอ่ะ โดนแก๊ก solo queue เฉย อะไรกันวะครับเนี่ย มันจะได้ God Slayer ไหมก่อนเถอะ ไม่ได้ God Slayer ตัวนี้มีสิทธิ์แพ้เลยนะเนี่ย เออได้อยู่ ใครได้ สวย เราได้ แต่เสียคนไปหมดเลย อุ้ย อันตราย อันตราย จีน่าเกินไป โอ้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 ออกมาก่อน ออกมาก่อนดีกว่า
An ally has been defeated.
เชี่ยฮายาไม่มา เมื่อกี้ฮายาคือแบบไปอยู่ทำอะไรไม่รู้ตรงนั้นอะ
Your tower has been destroyed.
เหมือนไม่ได้สื่อสาร ก็ไม่ได้สื่อสารกันจริงนี่หว่า ก็ไม่ได้พิมพ์คุยกัน แล้วคือก๊อตก็ตายด้วยความรวดเร็ว แต่อย่างนั้นฝั่งตรงข้ามก็ยังไม่ได้วะ โอเค ฝั่งตรงข้ามยังไงก็ปิดไม่ได้ แต่รู้สึกว่าทีมผมมันจะแป้นอีสปอร์ตกันแล้วเนี่ย เอ๊ะพวกมึงหยุดคุยกันแล้วตั้งใจเล่นดิ อะไรกันเนี่ย ไม่ไปโยนตั้งใจเล่นมันก็ชนะปะ แต่คือแบบไปโยน2จังหวะด้านบนนั่นน่ะฝั่งตรงข้ามได้เปรียบยาวๆเลย ไอ้จัดรัวๆวันนี้ทีมไม่มีความสามัคคีนะ ตานี้คือแพ้ง่ายๆเลย ฝั่งตรงข้ามก็สามัคคีกันมาก จังหวะ1จังหวะ2กันดี ทีมผมเหรอ บุกอย่างเดียว นี่ไง <laughs> โอ้โห หยุดด่ากันแล้วตั้งใจเล่นดี งานบนนะ ฝั่งตรงข้าม จริงๆผมเป็นตัวหลักด้วยนะเนี่ย คือถ้าไปแยกก็ไม่รู้สิ อาจจะเอาฮายา ว้าว ฝั่งตรงข้ามซันนี่มันแรงแล้วอะ อะไรมันจะขนาดนั้นวะนะ ไม่มีกอเกิดซะด้วยสิเรา
Defend the base.
เชี่ยมันดัน3เลนพร้อมกันไม่ได้ เคยเล่นโดต้าปะเนี่ย อุ้ย ห่วยนะ มึงเปิดห้วยเลยนะ มึงเปิดห้วยเลยนะ มันอยู่กี่คน <laughs> โอ้โห จากต้นเกมดีๆมาผมชักจะเริ่มร้อนจริงๆแล้ว แต่ตอนนี้ผมใจเย็นมากเลย แต่ก็เริ่มร้อน เอ้ยฝั่งตรงข้ามมันไปทำอะไรกันด้านล่างอะ เกินไปเปล่าไอ้ชาย เสียก็เกินไม่น่า ไม่เสีย เอาไม่ตีป้อมกันนะ ชิบหายละ
An ally has been defeated.
ต้องออกมาก่อน ไม่งั้นตายแน่ๆ
Team has destroyed.
อู้สไลด์หนีเลย สไลด์หนีเลย ผมน่าจะตาย
Enemy bloodbath.
ท่านผู้ชมนะผมรู้สึกเหนื่อยแล้วอ่ะเจอทีมแบบนี้ ผมว่ามันไม่ควรจะมานั่งด่ากันแบบนี้นะเอาจริงอ่ะ ก็คือมันจะแพ้อ่ะ มันจะแพ้อยู่แล้วอ่ะ แบบมันมีโอกาสพลิกเกมได้ตั้งเยอะแล้วก็คือถ้ามาโยนก็ชนะกันได้ไงแต่ก็คือพากันมาโยนเฉย หนึ่งในนั้นก็มีผมด้วยแหละผมก็ผิดเหมือนกันไม่ใช่จะโทษเพื่อนร่วมทีมนะมันก็มีหลายจังหวะที่ผมพลาดเองเหมือนกัน โอ้ย อันนี้ผมยอมขายรองเท้าออกก่อนเกิดเลยเนี่ย ทีมมันจะไม่มีอะไรจริงๆคือเราต้องเอาก๊อตตัวนี้นะถ้าไม่ได้ก๊อตตัวนี้แพ้ แบบ 100% ด้วยไม่น่าจะมีอะไรการันตีว่าจะชนะเลย ถ้าเราเสียก๊อตตัวนี้ ตอนนี้ต้องเลื่อนแมปมองอย่างเดียวนะซึ่ง ถ้าอย่างโดต้าหรืออย่างอะไรนี่มันก็จะพอได้อยู่ มังกรตัวสุดท้ายไปแล้ว ฮายาเตะไปลูดเฮ้ยลึกไปป่ะน่ะสวยได้อยู่ เก็บได้หนึ่งคน ถอยก่อนถอยก่อน ตามไม่ได้ตามไม่ได้ ได้ป่ะนะ อ๋อแครี่กู แครี่แตกไอสัตว์ไปทำไมวะน่ะ อะไรกันครับเนี่ยเล่นมั่วชิบหาย เฮ้ย มันเดินลงไปทำไมอ่ะ อ๋อได้ชัดดาวอยู่ ไม่มาออะไรวะเมื่อกี้มึงเดินไปคนเดียวเดี่ยวๆโดดเดี่ยวเดียวดายเลยอะ ไม่มีอะไร นอกจากเมื่อกี้ไม่ควรจะเดินไป โลมันตายแล้ว ยังไม่เสียก๊อตนะแต่เกมนี้มันตึงมากๆเลยท่านผู้ชม ผมคงจะตัดออกแบบเยอะมาก เชียร์ไอ้ทีมด่ากัน ยอดจริงเลย นานๆทีจะเจอเนี่ย โอ้ มันจะจบแล้วเนี่ย โอเคจบสักที ฮ่า เหนื่อย <laughs> ไม่ใช่เหนื่อยกับฝั่งตรงข้ามนะเหนื่อยกับฝั่งตัวเองนี่แหละ โอ้โห เจอแบบนี้เข้าไป คลิปนี้ยาวเนี่ย20 กว่านาทีเลย จะตัดยังไงให้มันเหลือ15 นาทีวะเนี่ย ถ้าคลิปนี้ยาวก็ขออภัยนะ อาถรรพ์ดาวท้ายพอก่อนแค่นี้ <laughs> ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านสำหรับการรับดูรับชมคลิปนี้นะแล้วพูดปิดไม่เหมือนกันสักคลิปเลยอ่ะไม่เป็นไรนะงั้นก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ
Who do you think
โอ้คะแนนเท่าไหร่วะเนี่ยขอดูคะแนนก่อนไปแล้วกันนะ <laughs>